น้องน้ำปรากฏตัวมาแล้วนะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากที่พาเราไปอินเตอร์ พิธีกรครับเชิญครับ
ขอบคุณท่านผู้บริหารทั้ง 5 ท่านด้วยนะฮะแต่อย่าเพิ่งขยับไปจากไหนยืนอยู่นิ่งๆกันก่อนนะฮะยืนอยู่นิ่งอย่าเพิ่งขยับ ก้มลงมองข้างล่างใครเหยียบตัวเลขเลขคี่กันบ้างยกมือเดี๋ยวห้ามขยับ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 นะผมเห็นนะใครเหยียบเลขคี่บ้างยกมือเมื่อกี้นี้1 2 3คนเดียวคนเดียวคนที่เหยียบคนเดียวเหยียบเยอะที่สุดนะฮะเจ้าหน้าที่ดูให้ผมนิดนึงใครเหยียบเลขคี่บ้างฮะนะฮะเรามีของรางวัลแจกเป็นของรางวัลเซอร์ไพรส์เลขคี่เท่านั้นนะฮะเลขคี่คนเดียวที่ยืนเต็มที่สุดนะฮะไม่มีเบียดนะฮะเลขคี่นะฮะเลขคี่นะฮะเอาละครับเดี๋ยวยังไงรับของรางวัลกัน
เอาละช่วยกันนะฮะ ก่อนท้องฟ้าจะสดใส ก่อนความอบอุ่นของไอ แดดก่อนต้นไม้ จะผลิบาน ก่อนความฝัน อันแสนหวานมากไม่ใช่ หัวใจของฉันไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเปลี่ยนมา เป็นเวลาให้ฉันสู้ต่อไป
ขอบคุณนะฮะวงมอเตอร์เวย์ด้วยนะฮะเดี๋ยวเขาจะอยู่กับเราตลอดทั้งงานเลยแต่ตอนนี้มีเซอร์ไพรส์อีกแล้วครับพี่น้องใครที่ถือ light stick ในมือนะครับยกขึ้น Show me your hand นะฮะยกขึ้นใครที่มี light stick สีเราแปะไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะฮะให้คุณเรียนเชิญนะฮะขึ้นมาบนเวทีด้านข้างนิดนึงนะฮะรถ
ว่าใคร เข้ามาลอง ยังพอจะหลบหลบหลีกกันได้ทัน แต่ถ้าเธอ ฉันเดาผิด ไม่เคยจะคิดว่าเธอจะทำฉัน คิดแล้วพายสุดเหตุสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไม มันทำร้ายกันอย่างนี้ รักสุดเหตุสุดชีวิต
ขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าแข่งขันของเราทั้ง9ท่านด้วย ร็อกเกอร์ท่านที่สองชื่ออะไรเอ่ย
ค่ะ น้ำค่ะ อยู่ Information ค่ะ
เอาโพสท่าร็อกเกอร์ของเรา ว้าวเดี๋ยว อันนี้จะไปเชียร์ลีดเดอร์ที่ไหนจ๊ะ <laughs> ไม่ใช่ใช่ไหมจ๊ะอ้าวท่านต่อมาชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อเอฟครับอยู่เคาน์เตอร์เซอร์วิสชั้น11ครับ
อยู่เคาน์เตอร์เซอร์วิสชั้น 11 นะฮะ เอาท้าโพสท่าร็อกเกอร์หนึ่งครั้ง เอาท่านต่อมาดีกว่านะฮะไมค์ด้านข้างนิดหนึ่งครับผมนะฮะพูดเสร็จแล้วรบกวนส่งให้ด้านข้างเลยนะฮะ แนะนำตัวแผนกแล้วก็โพสท่าร็อกเกอร์หนึ่งท่าพร้อมแล้ว1 2 3
พี่อ้อนะคะผู้จัดการฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์ค่ะ ที่ดูแลน้องๆอยู่อะค่ะ
หน้าร็อกเกอร์ว้าวท่านต่อไปครับ
ฮัลโหลเจี๊ยบครับ Art and Display
อันนั้นคือท่าล็อกเกอร์แล้วใช่ไหมคุณพี่ท่าล็อกเกอร์แล้วใช่ไหมโอเค อ๋อโอเคโอเคเป็นการล็อกเดินไปนะเอาท่านต่อมาครับ
รสลินฝ่ายการตลาดค่ะ
ท่านต่อไปครับ
ยุ้ยค่ะฝ่ายวิศวกรรมค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวคนนี้มันเหมือนจริงว่ะ <laughs> เป็นร็อกเกอร์ตัวจริงหรือเปล่าเนี่ยนะ อ้าวคนต่อไปครับ
แก้วค่ะ เป็นหัวหน้า RBS ค่ะ
เดี๋ยว เอาโพสท่าร็อกเกอร์ด้วยโพสท่า1 2 3เดี๋ยวคุณพี่ผมให้โพสท่าร็อกเกอร์หนึ่งท่า1 2 3ว้า อันนี้เดี๋ยวอันนี้มันจะ อันนี้ท่าล็อกเกอร์หรือท่ามนุษย์หินครับคุณพี่ <laughs> ไม่ใช่ท่ามนุษย์หินใช่ไหมฮะเอาละฮะเราได้เห็นหน้าค่าตาของทั้ง 9 ท่านไปแล้วนะฮะกับ Mr. and Miss และ Rocker Runway ของเรานะฮะตอนนี้ใครมีเดี๋ยว เขาเรียกว่า ร็อกเกอร์ตัวจ จริงๆนะฮะแต่ว่าเราจะตัดสินกันง่ายๆก็คงไม่ได้เราต้องให้ตัวพ่อกับตัวแม่ในการตัดสินนะฮะถ้าผู้ชายต้องบอกเลยวันนี้นะฮะผมจะให้พี่โป่งหินเหล็กไฟ เป็นคนตัดสินนะฮะสำหรับผู้ชายนะฮะแต่ถ้าเป็นผู้หญิงนะฮะคุณพี่ท่านนี้บอกว่าพี่โป่งเลยเหรอฉันว่าฉันแพ้แล้วแหละ <laughs> นะฮะและผู้หญิงนะครับก็คือเราจะให้พี่ใหม่เจริญปุระในการตัดสินนะครับนะฮะอ่ะเดี๋ยวให้ทาง9ท่านของเราไปเก็บตัวกันสักนิดหนึ่งนะฮะขอบคุณทั้ง9ท่านด้วยนะครับ เอาละฮะตอนนี้หลังจากที่เราส่งนะฮะ Mr. and Miss Runway นะฮะ Rocker Runway ของเราเดินลง Runway ไปแล้วนะครับตอนนี้ได้เวลามาสนุกสนานกันถ้าพร้อมหรือยังครับ เหมือนได้ยินเสียงเบามากเลยต้องบอกเลยวันนี้ศิลปินนะอย่างพี่เสียงเบามากพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับโชว์เลยครับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ บุษบาเกิดมากับความสดใส โลกเธอนั้นมีดอกไม้ในหัวใจ วันทั้งวันซึมซับจอบร้อยมาไร โลกสดใสไปด้วยมาไรของเธอ ดอกไม้นานาพันธุ์ สีสันมากมายกันไป กลิ่นหอมรันจวนใจ ประดับไว้ให้โลกนั้นสวยงามเยี่ยว เย้าเย้า เย้า พี่ดาวเชื่อมือ one two three four บรรจงร้อยเป็นมารายดังดังสนุกใจนะ ดังเองเป็นประจำทุกวันเวลาที่เคยได้รัก มา ทางขวาชูมือ ซ้ายมือ ตรงกลาง โลกที่มันมีดอกไม้ในหัวอยู่ โลกไปมากมายเท่าไรก็ไม่รู้ เป็นเพียงกันอยู่ที่เหลืออยู่ได้อย่างไร เร็ว เย้เย้เย้ บรรจงร้อยเป็นมาลาย สนุกใจนะ ประจำทุกวันเวลาที่เคยได้ละ มาเลย มา เลย โอเค มาเลย มา เลยเร็ว เร็วเร็ว ทุกคนชูมือ พี่น้องชูมือ แล้วก็ตื่นมากับความผิดหวังในวันนี้ โลกที่เคยดีไม่มีดอกไม้เหลืออยู่ โลกสดใสมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ เกิดเป็นไปดูจะเหลืออยู่ได้อย่างไร เย้ เร็วโย่โย่โย่ โย่ โย่โย่โย่ บังโจมารอเป็นมาหลายด้านดาวจะไม่สุขใจนะ เป็นประจำทุกวันเวลาไม่เคยจะ มา ไร แล้วมา เลย มา เลยมาเร็ว มาเลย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 มา โย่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  มาเลย ขอบคุณพี่น้องทุกคนครับ พี่น้องเอ้ย